สวัสดีค่ะพี่น้องทุกทุกคนนะคะมื้อนี้นะคะข่อยสิมา ลูกอยากกินกาแฟเย็นพี่น้อง มาลองเอ็ดกาแฟเย็นเบิ่งค่ะ อันนี้ก็มีนมข้นเนาะค่ะ นมข้น ก็มีน้ำตาลมีกาแฟ สูตรใดก็ได้ค่ะ กาแฟกาแฟดำเนาะค่ะ แล้วก็มี นี่แหละ เขาเอิ้นอีหยังนมจืดบ่เขาเอิ้นอีหยังเกาะ เอาไปโรยหนามัน <laughs> แล้วก็แก้วนี่แหละค่ะน้ำฮ้อน มาเบิ่งวิธีการเอ็ดเลยค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องหนึ่งซ้อน สอง สาม สี่ หาซ้อนหน่อยๆเนาะค่ะเนาะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ซ้อนมันน้อย เนาะค่ะ แล้วก็สิเจาะนมค่ะ แล้วก็เจาะนมก็พี่น้อง ก็เอานี่แหละค่ะเจาะนมเจาะแบบง่ายๆเลยพี่น้อง เจาะนมก่อน เจาะสองข้างเนาะค่ะเจาะง่ายๆ เนาะง่ายๆ เอานมข้นใส่เนาะค่ะ มันจะพึ่งขอน้ำห้อนก็พี่น้อง นี่เนาะค่ะใส่น้ำห้อนประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเอาน้ำข้นใส่พี่น้อง กะเอาเลยจ้ะ น้ำข้นใส่เนาะค่ะ กะเอาเลยพี่น้องกะเอาเลย ให้ทายาทายให้เนาะค่ะมาเบิ่งใกล้ๆลูกซูมมาเบิ่งใกล้ๆค่ะ แล้วก็กะเอาเนาะค่ะ เขาบ่ได้เปิดอันใหญ่กะเอา ง่ายๆค่ะกาแฟเย็นเฮา สูตรกาแฟเย็น ชิมมันก่อน จักหน่อยพี่น้อง น้ำข้นใส่ สูตรไผสูตรมันแซ่บไผแซ่บมันเนาะพี่น้อง ดัดแปลงเอาเนาะค่ะอยู่พี่กะมันบ่คือบ้านเฮาอยู่บ้านเฮามันหาซื้อเด็ก หาซื้อกินง่ายเนาะค่ะ นี่แหละใส่เบิ่ง ชิมมันก่อน แซ่บค่ะพี่น้องพอดี ขอน้ำตาลใส่จักหน่อย ส่วนก็จะแม่นสั่น เนาะค่ะ น้ำตาลใส่จักสองช้อนน้อย เอาพี่น้อง พูนๆพุ่นละ เนาะ เดี๋ยวข่อยเปลี่ยนช้อนใหม่ก่อนพี่น้องข่อย นั่นน้ำช้อนค่ะ เปลี่ยนช้อนใหม่ก่อน ช้อนใหญ่ๆจักหน่อยนะคะช้อนใหญ่จักหน่อย คน เนาะ พอดีค่ะ ซิมเบิ่งเอา นี่จ้ะพี่น้อง น้ำแข็ง ง่ายๆเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เป็นแล้วกาแฟเย็น สำนี้แหละค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ เห็นบ่ค่ะ กาแฟเย็น นี่เอานมมานี่โรย มาค่ะ มาเบิ่งค่ะ เบิ่งใกล้ๆค่ะข่อยเอานมนี่ใส่ บ่ ดัดแปลงเอาเนาะค่ะ เบิ่ง ถ่ายเบิ่ง ตรงนี้ค่ะนมกำลังลงเห็นบ่ค่ะ แซ่บ ถ่ายมาเบิ่งตรงนี้ค่ะลูก เห็นบ่ค่ะ ถ่ายลง กาแฟเย็นค่ะ พี่น้อง ซิมมารูดเด้อบัดนี้แซ่บค่ะพี่น้อง ซิมก่อน อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บค่ะ นมใส่จักหน่อย ออกเข้มๆ จ้าพี่น้อง กินกาแฟเย็นพี่น้อง ขอซิมเบิ่งหน่อยหนึงเดี๋ยวให้ให้ลูกสาวอีกลูกสาวอยากค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอ็ดกาแฟเย็นให้เบิ่งซื่อๆค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ลาไปเพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า